นายนพดล ปัทมะ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแสดงความเห็นต่อกรณีเหตุการณ์ทางทหารบริเวณช่องบกว่าไม่น่าเกิดการบานปลายค่ะระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะทั้งสองประเทศมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมาโดยตลอดโดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างนายกรัฐมนตรีของทั้งสองชาติที่มีความไว้วางใจซึ่งกันและกันนายนพดลระบุค่ะว่าความร่วมมือด้านความมั่นคงเป็นไปได้ด้วยดีจึงเชื่อว่าเหตุการณ์บริเวณชายแดนในครั้งนี้จะสามารถแก้ไขได้ผ่านสันติวิธีและไม่ควรมีการขยายประเด็นในโซเชียลจนกระทบต่อความรู้สึกของประชาชนทั้งนี้นายนพดลเสนอให้ใช้กลไกการเจรจาภายใต้ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หรือ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ที่เกี่ยวข้องกับการสำรวจและปักปานเขตแดนทางบกซึ่งมีคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมอยู่แล้วในการเร่งหารือและทำงานต่อเนื่องเพื่อให้เกิดความชัดเจนในพื้นที่ที่ยังมีการอ้างสิทธิทับซ้อนกันตลอดช่วงเวลาที่ตนดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเคยเผชิญปัญหาเขตแดนที่ยากยิ่งกว่านี้แต่สามารถคลี่คลายได้ตามกรอบกฎหมายระหว่างประเทศและเชื่อมั่นว่ารัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรจะสามารถจัดการเรื่องนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างไรก็ตามค่ะพรรคเพื่อไทยยึดหลักการเติบโตควบคู่กับความมั่นคงร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านและเชื่อว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้จะคลี่คลายได้อย่างสันติพร้อมฝากให้ทุกคนทุกฝ่ายอดทนอดกลั้นและให้โอกาสกลไกทางการทูตได้ทำหน้าที่ค่ะ